กลับมาว่าด้วยเรื่องบิ๊กโจ๊กกันเต็มๆนะฮะคุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากถ้ายังจำกันได้นะย้อนความเล็กน้อยก่อนหน้านี้ก็จะเห็นศึกระหว่างบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กใช่ไหม
ครับ
ที่เขาก็มีการออกมาโจมตีกันไปมาจนผบตรต้องมาห้ามทัพบอกไม่เอาแล้วนะเพราะว่าทางฝั่งของบิ๊กเต่าก็บอกว่าอยากให้ปปชส่งสำนวนเรื่องคดีเว็บพนันเนี่ยกลับมาให้เร็วหน่อยจะได้ดำเนินการต่อแต่บิ๊กโจ๊กบอกอยู่ปปชแล้วนะฮะและล่าสุดปปชก็ออกมาบอกเลยว่าไม่ส่งกลับนะฮะปปชจะมีการพิจารณาคดีขยายผลเอง แต่ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับมีการดำเนินการขอหมายจับขยายผลคดีเว็บพนันต่อเนื่อง วันนี้เนี่ยท่านบอกกับนักข่าวเลยนะฮะบอกว่าไปขอหมายจับสี่คนไปขอหมายเรียกหนึ่งคนนะฮะแล้วหมายเรียกเนี่ยเป็นระดับบิ๊กตำรวจ
อืม
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปดูนะฮะตามข้อมูลพบว่าการออกหมายจับคดีสมคบฟอกเงินนะฮะ ที่บอกว่าเป็นนายตำรวจหลายนายนะครับมีอักษรย่อดังนี้นี่ฮะซ้ายมือมีทั้งพันตำรวจเอกกไก่นะฮะแล้วก็มีสิบตำรวจเอกสองคนนะฮะอักษรย่อนอนเนนหอหีบแล้วก็นอนเนนชอช้างแล้วก็มีพลเรือนด้วยหนึ่งคนก็คือเสี่ยออ่าง แล้วตามรายงานเบื้องต้นตอนแรกท่านบอกว่า ออกหมายเรียกเนี่ย จะเป็นยศพลตำรวจเอกนะฮะเพราะว่ามองว่าเป็นยศสูง ก็เลยไม่ได้ออกหมายจับก็เลยให้เป็นออกหมายเรียกแทน
อันนี้ย้ำว่าเป็นรายงานข่าวตอนต้นนะ
ใช่ตอนต้นแต่ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะได้ฟังเพราะหลังจากทนายความของบิ๊กโจ๊กออกมาตั้งโต๊ะแถลงยืนยันว่าไม่มีหมายเรียกเลยทั้งสิ้นนะฮะแต่เป็นหมายจับนะฮะแต่ศาลไม่อนุมัติเดี๋ยววันนี้ว่ากันนะฮะส่วนคนที่ไปขอหมายวันนี้นะฮะก็คือพลตำรวจตรีธินกรรังมาศท่านรองผู้บัญชาการนะฮะตำรวจนครบาลนะครับนี่ฮะเป็นคนเดินทางไปขอหมายด้วยตัวเองที่ศาลอาญารัชดาบอกว่าหลังจากสน.เตาปูนนี่มีการสืบสวนสอบสวนเส้นเงินแล้วพบผู้ต้องหาบางคนเนี่ยไปเป็นผู้จัดการเว็บพนัน บี เอ็น เค Master แล้วก็มีการถือบัญชีม้าเป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง โดยท่านธินกรยืนยันนะครับ มีการออกหมายจับ ตำรวจและพลเรือนจริงนะฮะเป็นตำรวจสามนายพลเรือนหนึ่งนายส่วนอีกหนึ่งตำรวจเนี่ยเป็นการออกหมายเรียกบิ๊กตำรวจยืนยันว่ามาตามหน้าที่ไม่มีแรงกดดันอะไรทั้งสิ้นขณะที่ข้อมูลการสืบสวนเนี่ย พบว่าเว็บพนันนี้ท่านบอกว่าเป็นเว็บพนันที่ทำกำไรหมุนเวียนหลักหลายล้านบาท พ่อบ้านถือบัญชีม้าและใช้เงินในบัญชีใช้จ่ายหลายอย่างไม่ว่าจะเอาเงินไปรับรองดูแล ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้กับข้าราชการหน่วยงานแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วท่านบอกว่านอกจากออกเงินให้ข้าราชการแล้ว ออกไปถึงแฟนข้าราชการอีกด้วย ซึ่งข้อมูลเชิงลึกยังบอกว่าไปเจอข้อมูลการรับประโยชน์ลักษณะรับประโยชน์กันไปมาเช่น ออกค่าเดินทางให้ข้าราชการหน่วยงาน เอ แล้วก็แฟนของเขา ต่อมาก็ไปพบว่าแฟนของข้าราชการคนนั้นได้บรรจุเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเวลาต่อมาเป็นต้น
อืม
แล้วปัจจุบันก็ทำงานเป็นนายตำรวจอยู่ในกองบัญชาการแห่งหนึ่ง
หน่วยงาน เอ เนี่ยผมใบ้นิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าออกค่าเดินทางให้ข้าราชการในหน่วยนั้นเลยนะ
อืม
เป็นหน่วยงานที่ดูแลตรวจสอบเรื่องทุจริต ตรวจสอบข้าราชการ
อ่า แล้วก็แฟนด้วย
ขึ้นต้นปอปอแต่จะลงท้ายอะไรท่านไปเดาเอาเอง
อ่า
<laughs> ครับ
คือก็ลักษณะแล้วก็คือต่อมาก็มีการให้ตำแหน่งตำแหน่งในภายหลังนะครับซึ่งตามข้อมูลก็พบว่าเส้นเงินที่มีการไปพัวพันท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย
อ่า
มีการโอนออกจากบัญชีม้าใช่ไหมพอโอนออกจากบัญชีม้าก็พบว่า ไปหลายที่เลยทีนี้มีบัญชีม้ารับเงินมาจากเว็บพนันเสร็จปุ๊บพอออกจากบัญชีม้ามีทั้งไปที่วัดมีทั้งไปบริษัทแล้วก็ไปที่อื่นๆแต่ไม่ได้ถึงขั้นโอนตรงไปที่นายตำรวจนะฮะแต่จะไปที่อื่นแบบนี้เป็นต้นแต่ยอดเงินท่านบอกว่า
อืม คือ
สิบล้านเนี่ยมีการโอนหลายหลายร้อยครั้งว่าอย่างนั้น
ครับเหมือนกับว่าเวลา ไปบริจาคเงินที่วัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยจะเอาเงินออกจากบัญชีนี้
อืม
ใช้จ่ายบัญชีนี้เต็มไปหมด
ครับ
แต่ยังไม่ได้โอเป็นเส้นเงินตรงมาที่นายตำรวจ